อีหยังอีล่ะอีหยัง
อีหยังซ่า
อีหยัง เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ ตอนนี้กินก่อนเลยเนี่ยมัน
ห้องแดนได้ยังเกาะ ห้องตายเด้ สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง thip channel เนาะซึ่งมื้อนี้เฮากะ สิมาแกะกล่องของฝากจากไทยเนาะซึ่งจำนวนอยู่3กล่องเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี้เฮาแกะไปแล้วกล่องหนึงก็คือกล่องนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าอานาพอดีเพิ่นบอกว่า จะมีของแดนของตายเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี้หันบ่เห็นของแดนแล้วเฮาก็เลยแบบรออีก2กล่องที่มาฮอดมื้อนี้เนาะ
พวกอีลาก็มี
เดี๋ยววันนี้เฮาจะมาแกะกล่องเนาะพี่น้องอันนี้แกะไปแล้วเนาะ
แกะไปแล้วแต่มันบ่มีเสียงเนาะเอามาเบิ่งขึ้น
อานาซึ่งเมื่อคืนนี่ก็คือจะมีอานาตุ๊กตาเนาะพี่น้อง นี่
ของตาย
อันนี้นี่ของอะไรอ่ะ
แล้วก็อีลาอันนี้
อันนี้ของไม้กอกของตายเนาะ อันนี้ของอานาแม่น้องนิวเนาะซองกล่องเนาะพี่น้อง
นี่ก็แม่
ตัวนี้กับตัวสีแดงเนาะแต่ว่าอานา
ให้ยาทื่อแหน่สีเหลืองนั่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้แกะให้อีลาซื้อแน่ แล้วก็มียาทิพย์เนาะยาทิพย์ก็คืออีหยังก็ยาทาบาดเนาะยาทาแผลเป็นเนาะซึ่ง ตอนนี้ได้แกะไปเลยเนาะนี่ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกกล่องที่ซองเนาะ
มันโดดเนาะข้างในมี
มาลุ้นเนาะ
นักๆตัวนี้เนาะได้มียัง
มาลุ้นว่ามีอย่างไรเนาะแกะตัวใดก่อน
แกะตัวนี้
ตัวนี้วะตัวใหญ่นี่วะ
แกะตัวนั้นก่อนบ่เอามาแต่ตัวนี้นักเลย
เอาตัวใหญ่ก่อน
ฮ่า
ตัวใดแกะบอกให้ป่ะนี่
แกะตัวนี้
โอ้อันนี้เป็นกล่องของขวัญเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ของฝากจาก เมืองไทยแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ
โอ้ยอันนี้แก้ได้อยู่อันนี้ตัวนี้นะ
เดี๋ยวเด้อแกะมันได้5บอลจอดบ่เห็น
นี่ตัวนี้
ใช่ อันนี้เพิ่นห่อแบบว่าเป็นแบบเจียหองของขวัญเลยเนาะ นะ มันจะวุ่นวายนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง
แม่ใหญ่กำลังมา
แม่ใหญ่กำลังมาแก้ทาเนาะ
ไข่
ให้มาคนละอันทำไมน้องเนี่ย
ปลาดังแห้งขนาดเนาะ
ตกแล้ว
เราต้องรีบเนาะพี่น้องเพราะว่าเสียงฝ่าห้อง
ยังฝ่าห้องเนาะมา
ช่วงนี้ผ่าดังเนาะช่วงนี้
โอ้
นี่เนาะโอ้อันนี้ทางขางตี้นี่
จาก
ได้ช่างมา
เฮาแกมาถึงทางที่บอกโอ้พี่อยู่ทางนี้
มักเกลือเบซ่า
เออ
คนสาว
เอ้ยหมู
มาเจอมาเจอ
หมู
หมู
คือเนาะ
<laughs> โอ้
ไปเด้มึงจ้าไปจ้า
เอามีหมูบ่ยังหมูยัง
เออ แล้วก็ มีใบส่งเนาะอยู่นี่
เอามาแตก อยากเบิ่งกองพี่
น้องแพร
โอ้นี่ทราบว่าเอาหมากอันนี้เลยเนาะ บ่เอา
มากระโพด
มักซาลี่ เอาพี่น้อง <laughs> สิบุญว่านิดนึงเนาะ
โพดได้มา
อันนั้นตอนนี้แบบว่าพออันนา พอที่ซ่ากำลังแบบว่าไอ้ยังเคลียร์พื้นที่
ขนมบ่ ขนมขนมขนม
เอามึงอียังอ่ะ เอาเบิ่งตัวใดก่อน
แกะบ่ได้
ตัวนี้ตัวใดอันนี้แก้บ่ได้วะ
แม่น้องนิ้วพาซื้ออันนี้
โอ้อันนี้แม่น้องนิวผากสื่อว่าสันแก้บ่ได้จังมันเป็นยังเนาะไม่ยัง มีการฝากสื่อกันอีกเนาะ
ของดีเนาะ บ่สิไปแก้กับอัน
อันนี้บ่มีสื่อได้ไหมนี่ <laughs> อันนี้บ่มีสื่อ
ของแดน
มีของแดนวะ
ลิงนี่
ใช่
ขอลงว่าขอ
น้องแดน
เออได้มีนี่เนาะ สำหรับน้องแดน ขอ มีความสุขนะครับ อีหยังเนาะนี่เนาะผ่านกด YouTube เร็วๆนะ
โอ้อันนี้ของน้องแดน
อ่านต่อบ่
โอ้งามอันนี้เป็นตะแพงนี่ใหญ่เลยนี่ฮะ
โอ้ อันนี้ของไว้อันนี้ฮะ อ่ะแกะเลยแกะเลย เอา
ว่าจะคือกันเจ้าของอะไร
เออ
เบิ่ง
ใส่
อันแรกดูของแดนกับของตายได้คนละโตเนาะ
อ่ะเอาแกะออกแกะออกไป
เบิ่งของแม่น้องนิวกล่องนี้ก็แก้ได้อยู่เบิ่ง
เอามาของแม่นั่งนิวโต๊ะเมื่อคืนนี้เนาะ
ไปได้แก้ให้เบิ่งไปได้แก้ให้เบิ่งไอ้ลูกเอามานี่
อีขาดเลย
เออต้อง
เออไปนี่
แกะโอ้ย
วุ่นวายของอียา
เออก็ยา
แก้จะก่อนมาขึ้นยุบแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวมันต้องแกะทางนี้ แกะกับแกะบ่เป็นเนาะแกะ
รีบเนาะ <laughs> ตอนนี้ผ่ากำลังห้องมาหมาบ
ฝาห้อง อ่ะ ของเฮาก็มีบ่เนาะ ไม่ยัง โอ้มีนะเนาะ เบิ่งเด้อ ใส่
อีซ่าบ่อีซ่าเอาตีนวะเนี่ย เอาตีนเนี่ย
เออ ของอียาเออของอียาแหละ
เออนะของอียา
เออของอียา เบิ่งดูแทนแทนแทนอีหยัง
มีข้างในอีกนะ
ไม่หยังอ่ะ
นี่
โอ้เสือ
ของพ่อน้องเนียวเนาะ
อ่า
นี
ตัวได้ที่เพิ่นว่าให้บ่ทันให้แก้ฮะ
่ มีสองกล่อง
โอ้มันมีสูตรนะหันบ่
เออของยาอยู่กองโหลูกของยาเนี่ย
เอ อ มีเสือนั่นนี่เนาะพี่น้อง
ของพ่อน้องเนียวเนาะนี่
นี่ อันนี้ของพ่อน้องนิวเนาะ
พอดีได้นี่นะ
อันนี้บริภาคสื่อตี้นี่เพิ่นซื้อให้ป่ะ
บ่เป็นไห้
แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเด้แกะสีแดงแกะได้บ่
บ่ได้
แกะตอนไหนซะ
บ่ได้แกะ
เอ้า <laughs> บ่ได้แกะ
สีแดงบ่ได้แกะเนาะ
อันนี้เนาะพี่น้อง อ่ะกล่อง แกะแข็งกับผ่านแบบเหลื่อมเนาะตอนนี้ผ่า
ผ่าห้องผ่าเหลื่อมเนาะ
ข้อห้อข้อห้อ
คันสิบ่แกะกับเด็กๆขาเนาะพี่น้อง
นะอาณา ชอบตายแล้วคนสะอาดแล้วก็คนผู้ชาย
เอาจะได้มาแดนสกปรก
เดี๋ยวชอบกับพวกกันต้องใส่ซี่เลย
เมืองโซนเนาะทิพดาพร
ตรวจสอบแล้ว
อะไรเอ่ย
กวดเช็คอย่างดีนะตอนเอามาเลย
อะไรอยู่ในนี้ เหมือนเดิมเนาะพี่น้อง
ยังอยู่กล่องเลย
เรียนเหรอ
อีเมียทำแต่ห้าติดทุเรียนอีเมีย
ห้ามมาตัวคือเลี่ยนเนาะนี
อะไรเอ่ย
่เนาะอียังอีล่ะอียัง
อีหยังซ่า
อียัง เฮ้ยอียัง
ฮะ
มันเป็นหมากๆวะลูก
อียัง
มาก็ได้
มันเป็น
อียังอีอะมันเป็นอะไร
น้ำบ่
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
มันเป็นตาแสบบ่ลูก
มันเป็นอะไร นี่ นี่เนาะพี่น้อง
ว้าว
มากเนี้ยนี่
โอ้
มาเงี้ยนะคะ
อันนี้มายัง
อิน
มักคอแลน
ทผลัม บัคแลนวะโอ้
นี่โอ้
หมากย่างก็กินกับตำมะฮงนั่นเด้
ทางนี้เลย
บ่แม่น คนละอย่าง นี่เนาะพี่น้อง
เรากินมือนั้นเด้ เรากิน
ป้าน้ำลายลายเดี๋ยวเฮาต้องล้างก่อนเฮาต้องล้างก่อน
ซิมมันก็ได้บ่
มะพร้าวโคก
มักพร้าวโคกหยุดจะเพิ่มอีกละ
ไปล้างลูกไป
เอาไปล้าง
ล่าง
ล้าง
เอาไปล้างเอาไปล้างไป
หลังวะ
เอาใส่ซ้ำมาล้างใส่ซ้ำอะไรล้าง
เอออันนี้บ้านกินเลยชม
ล้างมาอันนี้กับแมน
บ้านบ้าน
เดี๋ยว อ่ะต้องเอามาลองนะพี่น้อง
มาซิมเบิ่ง
เอาไปล้าง
ปลาซักล้าง
<laughs> ล้างก็ต้องไปล้างน้ำกันเนาะ นี่พี่น้อง
มีแบบแห้งกับแบบสดเนาะ
อินทผลัมเนาะ อันนี้แบบแห้งเนาะหนึ่งกล่องส้มใจอยากดีเนาะ
บ่แม่นบ่อัน ให้ยาให้ยาบ้ายยานะ
ไอ้ยะ ข้างยะหนึ่ง
มาพี่ลูกมานี่มาพี่
อันนี้ก็สามเนาะ
อายุ
จับ
อายุอ่ะ
สามสี่
หา
ห้ากล่องเนาะพี่น้อง
เออแบบนี้อุ้มแหงเนาะ
นี่
อันเดียวกันบ่
นี่เนาะพี่น้อง
เออ เป็นแบบเปียกแหง
มาแกะซี่มาหนึ่ง แกะก่อนนะพี่น้อง
เอาเลย เดี๋ยวพอแก้ลูกแก้น้ำปลานางอันเดียวก็ได้เลยลูกเด้เด้เด้เปียก
อันนี้เด้ ไอ้ล่ะ
เด้ลูกเด้ อีลาซีมึงลูก
ซี่มึงเนาะ เป็นอะไร
แสบบ่ลูกมาซีมึงแน่ โอ้ยแนวหมากแม่น้องนิวเนาะมาเท่าไรก็มีแต่หมักทุเรียนเธอนี่ได้กินนะ
ค่ะเอาแบบ
เจ็บบ่
กินกับข้าวไหมเฮาค่ะ
มา
กินกับข้าวทาน
เออ
มา
ครั้งแรกได้นี่ครั้งแรกได้เนี่ย
เอามา
สิชี้มึงนี่
อร่อยจังเลย
อกทางงานโอ้ยมันอกน้ำผามันเหลือมเด้
พอไหม
ซิมไหม
นี่แล้วแม่
แซ่บแซ่บ
ข้างนั้นกินเขาเนี่ย
กินกับข้าวก็ได้ได้นี่
แม่กินกับเขา
แซ่บเนาะ แซ่บ
เคยกินบะแดน
บ่
ครั้งแรก
ข้างในเหรอ
ยกไปให้แน่
นั่นคุณ
บุพาลูกบุพาอ่ะ
จึงบ่เอา
เอามา
ซีมแบบสดเนาะบัดนี้
เอาทีละคนเนาะพี่น้อง
เอากิน
เดี๋ยวอ่ะนะจะซีมก่อนเนาะซีมมาได้ดี คือดูว่ามันต้องเป็นอะไร อันนี้มาแพงเขากินกี่อันนี้มาสด
คือสิแซ่บ
คือสิแซ่บ
คือแต่ว่าคือสิแซ่บเนาะ
อ่ะ
สมบ่ เสียงกรอบๆเนาะ เป็นได
ไปชมไปพาไปเฮ้ย เที่ยงไป
เป็นอะไร
ตอนนี้กินก่อนเลยเนี่ยมา
อืม เป็นอะไรโอ้ยเหลือม
กรอบ
ข้
ข้าวกินข้าวข้าวไม่เหลือมแล้ว แบบไร
จะมันแซ่บแซ่บแซ่บเนี่ยบอกเคยกินก็จะกินเด้อพี่น้องเอ้ย หากันหันจะกินนี่แหละ
กินแล้ววะ
มันแซ่บทั้งมัน ตัวซุกบะหวาน ต้นนี้ไปซื้อกับกรอบมัน ขอบมกขอบใจอ้าวอ้าว
อันนี้
ยำผัดมันเปลือม
คนละอย่างเนาะอันนี้ก็แซ่บแบบหนึ่งอันนั้นก็แซ่บแบบหนึ่ง
แซ่บเนาะพี่น้องแซ่บคนละแบบ เอาอันนี้มาไว้พี่หรือยัง เนาะพี่น้อง อันนี้อันเขากินเมื่อแต่มื้อคืนนี่เนาะตัวลูกดิบหั้นเนาะ แล้วก็ยังเลือหน่อยหนึ่งเนาะยังเลือบ่หลายกินเมดเนาะแล้วก็ เมื่อคืนนี้พอดีฝ่าเหลื่อมแล้วก็เลยโจะก่อนเนาะถ่ายคลิปบ่ทันได้แล้วเนาะก็จะมีอันนะกินไปน้ำแหน่แล้วเนาะ <laughs> ต้นนี้ มีหากล่องเนาะแต่ว่า ยังบ่ทันแกะหันซ้ำเนาะซองกล่องมันเขาได้แกะไปแล้วเนาะ แล้วก็มีอาณาข้องแดนได้ยังเกาะ ข้องแดนเลยตัวนี้เลยเนาะ ข้องแดนได้อันนี้ แล้วก็ข้องตายเด้
ให้ลาถือ
ข้องตายหัน
ให้ลาอุ้มก็ได้มาให้อุ้มลาอุ้ม
อันนี้ข้องตายกับข้องแดนเนาะอันนี้หัน
ข้องนี้จ้าสีแดง
อันนา อันนี้เพิ่นฝากมาให้ทิพย์เนาะ มาให้กินนี่แหละแล้วก็ อันนี้ของแม่น้องนิวเนาะอันนี้แกะได้บ่
ยังบ่ถึงเวลาแกะมันเลยสิแกะ
ยังบ่ถึงเวลาแกะอีกเลย
มีเวลาอีกเนาะ
จักมันยัง เราให้แกะตอนไหน
เอ้าของแม่น้องนิวเนาะมันเลยสิแกะให้เบิ่งดอก
เอ้าก็แกะได้นี่แหละคนอยากเห็นเนาะ
ยังอดเอา
แล้วก็อันนี้เด้อันนี้ก็แกะบ่ได้เนาะ สั้นก็
ได้เนาะ
มีแต่แนวแก้บ่ได้เนาะพี่น้อง สั้นก็สีข้อจบคลิปไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง
ก็ได้บอก
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เอามือ
ส่วนนะปกการ์ตูน
ขอบใจหลายๆเด้อสำหรับการ์ตูนขอให้อยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนคิดหยังก็ได้ <laughs> คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดี๋ยวถ้าก็คนเดียวกันนี้
ขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งตอนนี้แหละเอาบ่หลายเนาะ
เนาะพี่น้องอันนี้ก็ เสร็จแล้วเนาะสำหรับแกะกล่องของฝากมันก็สิแบบเป็นฝ่าๆเนี่ยเนาะเมื่อคืนนี้ฝ่าห้อง <laughs> สนั่นหวั่นไหวอยู่เนาะแล้วก็สำหรับหมากไม้นี่ก็สิได้แบ่งแจกจ่ายกันให้ได้ซิมมื้อสุขุสุคนเนาะพี่น้องก็ ขอบคุณขอบใจหลายเด้อที่ฝากมาให้เนาะซึ่งเพิ่นก็ฝากมาให้หลายเถื่อเนาะเถื่อนี้ก็มาหลายเนาะมา3กล่องเนาะ <laughs> ก็ได้มื้อสุขุทุกคนเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ผ่านมาที่คอยส่งมาให้เนาะพี่น้อง ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บใจความไข้อย่ามีเนาะขอให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นไร้ซึ่งอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเนาะอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย